งานครับเก็บขอบตรงนี้ครับ อีกรอบหนึ่งก็จะกลายเป็น2รอบ ขั้นตอนแรกครับเราต้อง กินขอบครับโดย สวัสดีครับอยู่ผม ยุส เซอร์ Channel เหมือนเดิมครับวันนี้จะพาทุกคนมาปั่นครับ ปั่นข้าวครับหว่านไว้แล้วครับเนี่ยหว่านแล้วนะครับเห็นไหมครับเห็นเม็ดไหมครับนี่ เจ้าของนาหว่านรอแล้วครับ2งานครับงานใหญ่ๆนี่ครับ โดย พ่วง ฟาร์มเทคครับ แล้วก็เจ้า L50 ของเราเหมือนเดิม ไปกันเลย โอเค ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องกินขอบมุมครับขอบกันเทนาครับ ขอบนี่ครับขอบกินขอบ โดยเราจะเอาฝั่งขวาของโรตารี่ครับเข้ากินขอบครับ ถอยเข้าหามุมครับ ขั้นตอนแรกครับเราต้อง กินขอบครับโดยเอา ฝั่งขวาของโรตารี่ครับเข้า คันเทนาหรือว่า คันเทนาแหละครับ โดยใช้เกียร์หนึ่งนะครับผม L5018 พ่วงด้วย โรตารี่Predator 185 CX นี่ครับ แล้วก็ถอยครับเวลามุมนี้ ไปหน้าแล้วก็ถอยกลับมา แทงตรงมุมครับ ใช้เกียร์หนึ่งครับผม นี่ครับ ก็เก็บมุม โอเคครับ โอเคครับพอเรากิน จบรอบหนึ่งแล้วครับกินขอบจบแล้วเราก็จะมา ปั่นที่ตรงกลางครับปั่นเข้ากลางเลยครับ นี่ครับ ปั่นเข้ากลางนาเลยครับผม ปั่นไปเลยครับปั่นจากในออกนอกครับ ปั่นไปเลยครับ ครับ หันเข้ากลางครับ พอถ่ายถึงรอบแล้ว เราก็มานี่ หันตรงกลางก็ ไปเลยครับกะตรงกลางพอดีนะครับผม นี่ครับเราก็จะตีวนกลับมาครับ กินในออกนอกครับเข้าใจไหมครับกินข้างในออกนอกครับทำให้ไม่มีรอยสกีครับ นี่ครับกินในออกนอกครับ ไอ้นี่สวยมากครับ ละเอียดยิบเลยครับ สำหรับ ฟาร์มเทค มาแล้วครับ คูโบต้า L5018 งวงสวยมากครับ งานครับเก็บขอบตรงนี้ครับ อีกรอบหนึ่งก็จะกลายเป็น2รอบ ก็จะเนียนสวย ส่วนที่ปั่นไม่ถึง เดี๋ยวนะครับแล้วก็เก็บมุมนี้ครับ ไปมามุมอีก แล้วก็เสร็จ งานครับ ไปมามุมครับ แล้ว รอบสุดท้าย โอเคครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวยมากครับเนียนกริบเลย